สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรั้วบ้านสวนกันนะคะว่า ตอนนี้เขาทำไปถึงไหนแล้วนะคะ แต่ว่ารั้วเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ทาสี ตอนนี้เขาก็ทาสีเทาตรงเหล็กไปบ้างแล้วนะคะ ตรงประตูก็ทาไปรอบนึงแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เขาทำอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ ที่มีการทาไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทาเหล็กนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำมันที่ทาไป แล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้จะทาตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็เริ่มทาสี ตรงปูนแล้วนะคะ ก็จะเริ่มจากสีรองพื้นสีขาวก่อน ตอนนี้เขาจะเริ่มทารอบแรกแล้วนะคะ ส่วนช่างเทิดก็ ทาสีน้ำมันตรงประตูไปนะคะ แฟนช่างเทิดก็จะทาตรงปูนนะคะ เป็นสีรองพื้นสีขาว หลังจากที่ทารองพื้นสีขาวแล้วเราจะทาสองรอบนะคะ ทาสองรอบเสร็จเราก็จะลงด้วยสีเขียวนะคะ สีจริงจะเป็นสีเขียว สีเดียวกับเชิงชายที่ทำตรงกันศาสตร์นะคะ ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจด้วยการชมคลิปย้อนหลังจนจบคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่องพิรวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ เออแม่จะเป็นสวัสดีครับไกลบ้านใช้เครื่องแม่นะครับ พี่เนื้อพรสวัสดีครับ คนไกลสวัสดีครับคนไกลบ้านน้องเดนนี่เป็นอะไรมีคนบอกเมื่อคืนน้องนา ส่งภาพมาดูนะพี่เนื้อพรคะ อ่ะทุกคนอยากดูน้ำท่วมพี่เนื้อพรโอเคไหมพี่เนื้อพรไปไปไป ไปอัดคลิปไว้ที่ทำเรื่องทำอะไร พี่วิน้องโฮปพี่วิ ฟังเพลงให้ทุกวันเลยนะจ๊ะขอพระเจ้าปกป้องและขอพระเจ้ารักษาน้องโค้งให้หายนะจ๊ะพี่ไก่บ้านสวัสดีครับคุณมา เดี๋ยว